ตอนนี้ถึงพี่เคยใช้พี่ต้องบอกว่าไม่เคยใช้นะครับสมมติพี่ไม่เคยใช้เลยผิวหน้าพี่แห้งกร้านอย่างเงี้ยไม่เคยใช้เลยนะครับสองชิ้นนี้มันดีอย่างไรครับหรือว่าผลิตภัณฑ์ของ It's Skin ดียังไงครับ อ่ะเริ่มจากตัวไหนก่อนดีนะครับได้ข่าวว่ามีหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ อย่างตัวนี้นะครับ เป็นตัว Power 10 Formula LI Effector นะครับ ตัวนี้ก็คือจะช่วยแบบ
ครับ
อะไร ปะ ปะหลอบประโลม
ปอบประโลมครับ
เออปลอบประโลมเออนั่นแหละ
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมแรกนะครับในการทายคำนะฮะว่าปิงพูดอะไรนะครับเราก็มาทายคำนะครับแปลภาษา
ปลอบ เอายัง
เอ้ยภาษาไทยนี่เกรดอะไร
กิสี่
เกตเกต
เกรดสี่
เต็ม10
ศูนย์
คือเป็นการปลอบประโลมผิวใช่ไหมฮะ
อ่ะแล้วก็แบบช่วยพวกแบบลดระคายเคืองอะไรอย่างงี้ด้วย
ใช่ใช่ อืมรอยดำรอยแดงอะไรเงี้ย
อ๋อนะครับและอย่างเงี้ยที่พี่ถามนิดนึงครับพี่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอย่างเงี้ยพวกสารสกัดอย่างเงี้ยสามารถใช้ได้ใช่ไหมฮะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ
ใช้ได้ครับ
อ๋อแล้วก็อันนี้ได้ข่าวเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ
ธรรมชาติใช่
ใช่ครับ
โอ้ธรรมชาติเลยใช่ไหมฮะ
ธรรมชาติ
อันนี้มันสารสกัดมาจาก
ธรรมชาติเลยครับ
เอออะไร เออสารสกัดมาจากดอกคาโมไมล์ใช่ใช่ครับ
ครับผมนะฮะแล้วก็ส่วนมากนะครับในลายนี้ครับจะเป็นสารสกัดจากคาโมไมล์แล้วก็พืชสมุนไพรจ
ใช่ครับ ใช่
ใช่พืชเกาหลี
ากประเทศเกาหลีเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่เกาหลี
อ๋อถือว่าใช้ดีมากอ่ะ มีนะฮะที่มือคุณถืออะไรครับ
มันเป็น jelly pad นะครับผมซึ่งมีเนี่ย คือจริงๆเขาบอกว่าต้องใช้ก่อนโทนเนอร์ใช่ป่ะมีนใช้แทนโทนเนอร์อันเนี้ยก็คือมัน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่มันทำให้หน้าชุ่มชื้นมากแล้วก็เหมือนเวลาเราจะลงครีมอะไรต่อคือไม่เหนียวเหนอะหนะครับ
จริง
ใช่
ก็คือ
เขาบอกผม
ครับสามารถก็คือใช้แทนโทนเนอร์ได้เลยเนื้อสัมผัสดีใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ลองได้ไหมฮะลองเนื้อสัมผัสได้ไหมครับ
ลองได้ครับเดี๋ยวถามช่างแต่งหน้าแป๊บนึงนะฮะว่าเขาจะ
คือถ้าเรา ไม่ลองที่หลังมือก็ได้ฮะลองที่หลังมือนะฮะเอามี
<laughs> อ๋อโอเค
SMS ทางบ้านท่านนี้บอกว่าลองหลังมือให้ดูหน่อยนะครับว่าเนื้อสัมผัสเป็นอย่างไรนะฮะ
หรอ
ได้ครับ
แต่คือถ้าสมมติว่าแช่ตู้เย็นแล้วมันเย็นๆ
ได้ไหม อันนี้คือหนึ่ง
แบบ
trick
หนึ่ง trick หนึ่ง trick
ใช่ใช่ผมแช่ตู้เย็น
จากพรีเซนเตอร์นะหนึ่ง
ใช่
trick
ใช่
อันนี้ผมก็เอาแช่ตู้เย็นอันเนี้ย
นะเดี๋ยว จริงเหรอฮะ
ใช่ใช่เพราะมันแปะทิ้งไว้ประมาณแบบ10-15 นาทีอะไรเงี้ยใช่
ตายแล้วนะเดี๋ยวต้องไปซื้อตู้เย็นก่อนนะครับตอนนี้นะ
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวลองเนื้อสัมผัสนิดนึง
ได้
แล้วรีวิวบล็อกเกอร์ท่านหนึ่งนะฮะในฐานะพรีเซนเตอร์นะครับลองเนื้อสัมผัสนิดนึงนะ
ได้ฮะ
จะทำสร้างความลำบากอีกแล้วนะฮะกับสองคนนะฮะนี่ นี่ได้ไหมลองได้ไหม ไม่สามารถวางไว้ข้างๆได้นะครับข้างๆเก้าอี้ได้นะครับไม่นะฮะ โอเค ฮะ
ลองสองตัว
ได้หมดคุณต้องเชื่อพรีเซนเตอร์นะฮะพรีเซนเตอร์บอกให้ลอง2ตัวนะครับนี่ที่ผมอยากลองเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วนะครับคือมันเป็นการปลอบประโลมนะครับลดปัญหารอยแดงนะครับผิวแพ้ที่เกิดจากมลภาวะแสงแดดอากาศและการใส่แมสครับด้วยสารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนต่อผิว
ครับผม
100% นะครับแล้วก็มีลิโคไลน์นะครับสารสกัดจากรากชะเอมแห่งเทือกเขาจิริกนะครับจากเกาหลีนะครับซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติเป็นอย่างมากครับช่วยลดอาการอักเสบของผิวรอยแดงด้วย
ดูดิชุ่มชื่นมาก
รอยสิวนะครับปรับสีให้สม่ำเสมอครับกับเก็บความชุ่มชื่นให้ผิวด้วย
อ่ะเดี๋ยวลองตัวแพด
ได้เลยนะฮะในตรงนี้นะครับพรีเซนเตอร์ของเราลองได้เลยนะครับแล้วก็ยังมีสารสกัดนะครับจาก chamomile นะครับเป็นสารสกัดนะครับจากดอกคาโมไมล์ที่ปิงได้พูดไปเมื่อสักครู่นะครับและพืชสมุนไพรจากเกาหลีนะครับเอกสิทธิ์เฉพาะ
ใช่ฮะ
It's Skin ครับเท่านั้นช่วยในการปลอบประโลมครับลดการระคายเคืองนะครับมอบการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิวได้อย่างอ่อนโยนนั่นเองครับ
ใช่ครับ
ลองเสร็จยังฮะ
ครับผมก็
ลองตัวแพด
คือเนี่ยผมชอบที่เขาแถมอันนี้มาให้
น่ารักเนาะคีบที่คีบแบบ
แทะโอ้ย ที่คีบเหรอ
ที่แผ่นใช่ใช่
จริงเหรอ
so cute นะ so cute
ครับผมนะฮะ so cute
so cute
ที่คีบเหรอเอสไปจากทางบ้านมาอีกแล้วที่คีบอ๋อครับผมนะฮะ
ใช่ ใช่ครับที่คีบ น่ารักมาก
อ๋ออันนี้เป็นการคีบตัวอันนั้นคือเป็น gel pad ใช่ไหมฮะ jelly pad ใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อนี่คือ อ๋อแปะบริเวณใต้ตาเหรอครับ
แปะแบบแปะตรงแก้ม
ตรงไหนก็ได้ตรงแก้ม
ตรงหน้าผากอะไรแบบนี้
จริงเหรอฮะเจ้ายังไม่ได้ใช้เลยฮะ
ใช่ครับ
<laughs> ทางอีกอ๋อคุณเจิ้นซื้อนะครับต้องซื้อนะฮะได้ครับได้ครับนี่อ๋อเป็นแบบนี้เลยเหรอ อ๋อ
ใช่
อ๋อเอาวงเลย
แต่ว่าเวลาปิงทำปิงจะแปะตรงนี้ก่อน
ตรงไหนฮะ
แปะแก้มสองข้างก่อน
แก้มสองข้าง
ใช่แล้วปิงก็ค้างมันไว้แล้วก็ค่อยมาแปะตรงหน้าผากกับตรง
อ๋อ ก็คือทั้งหมดใช้4แผ่น
อ่ะผมอาจจะใช้ไม่ถูกนะแต่
คือตามความรู้สึก feel
ผมใช่ ใช่ตามสัญชาตญาณ
จากผู้ใช้จริง
ใช่ใช่
ใช่ครับ
นะฮะจากพรีเซนเตอร์
ใช่
1 2 3 4เดี๋ยวพี่ต้องลองแต่
ใช่
เฮ้ยดีแต่ดีจริงดีจริง
พี่ น่าจะประมาณ8นะหน้าของพี่
เราก็ต้อง
<laughs>
วนทั่วหน้าด้วยแล้วพอเสร็จเราก็ต้องมาวนคอ
แล้วก็ว นคอด้วย
ใช่ครับใช่
นะครับโอ้ยคุณพี่นี่ทำการบ้านดีมากจดอยู่นะฮะจดอยู่นะครับยังไงก็สามารถใช้แล้วก็ลองตามทำตามวิธีได้เลยนะแล้ว
แล้วผมใช้ทุก
ใช่จริงๆคืนนี้กลับไปลองใช้กันได้นะครับ
ก็รีวิว
ใช่
แบบดีจริงดีจริง
แต่ผมทำทุกวันนะ
ครับผม ทำทุกวันเลยฮะ
ใช่ผมทำทุกวัน
ใช่ใช่
ได้แล้วได้กินรับหน้าใสแล้วนะตอนนี้นะฮะโอเคครับผมอันนี้ก็เราก็มาพูดถึงผลิตภัณฑ์คร่าวๆแล้วนะครับ
ใช่
ครับ
ได้ครับเดี๋ยวพี่เก็บให้ อ๋อโอ้คุณรีบเข้าชาร์จเลยนะฮะเข้าชาร์จเลยนะครับขอบคุณมากครับนี่นะครับขอเสียงปรบมือกับพรีเซนเตอร์ของเราทั้งสองท่านด้วยครับ
ทีมงานคุณภาพนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ เมื่อสักครู่เราถามกันแล้วว่ารู้สึกอย่างไรกับการได้มาเที่ยวแบบนี้ครับก็ทุกคนก็ตอบไปแล้วรู้สึกดีใจเนาะบรรยากาศอบอุ่นแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นนิดนึงนะครับ คำถามที่สองถามนิดนึงอันนี้เป็นครั้งแรกแน่นอนครับมีครั้งแรกย่อมมีครั้งที่สองถ้าสมมติ ครั้งที่สองจัดทริปแบบนี้นะครับทั้งสองคนจะพาแฟนคลับไปเที่ยวที่ไหน如果我们有第二场的游轮，类似于现在这种游轮啊，他们两个人要带大家去哪里，好不好？อยากไปไหนไปไหนอ่ะ
ไปไหน
มินไปไหน
ไปเหนือเหรอฮะ
ไปเหนือ
ไปเหนือ
ไปเหนือไปที่ไหนครับ去
ไปที่ไหนดีอะ
他说去北部去哪里
เชียงใหม่เหรอขึ้นดอยเชียงใหม่
เชียงใหม่ ขึ้นดอยนะ เพราะอะไรเพราะอะไร
เพราะอะไรฮะ
มีนเพราะอะไรฮะคุณลอกคำตอบเลยเหรอฮะ
ไม่ก็
คุณ copy paste เลยใช่ไหมฮะ
<laughs> รอแบบว่าอยากถามอ๋ออากาศมันดี
อ๋ออากาศมันดีนะฮะ
วิวสวยอะไรเงี้ยใช่ อ่า อ๋อต้องไปหน้าหนาวละ
อ่า
ต้องไปหน้าหนาวใช่
ได้ครับอันนี้เป็นคำตอบของพี่ท่านนี้นะครับมีตอบใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ
ครับผม ครับ
<laughs> ไปไหน
ถ้าสำหรับมินเหรอ
อยากไปไหนต่างประเทศก็ได้นะฮะเรายิงไปก่อนนะต่างประเทศก่อนเลยต่างประเทศ
เออ เอ้ยเดี๋ยวผมรู้แล้วผมถามปิงแล้วว่าอยากไปไหน
ไปไหนคุณล็อกคำตอบได้สองคนหนึ่งที่
ให้ปิงตอบแล้วกันผมจะได้ไม่ซ้ำ
ปิงไปไหนโยนให้ปิงก่อนปิง
อ่ะ ผมอยากไปเกาหลีครับ
อยากไปเกาหลีนะฮะ
ผมอยากไปไม่ผมอยากไปดูโรงงานของอิสกินด้วยใช่
ครับผม
จริงๆผมอยากไปดูจริงๆเวลาแบบโรงงานเนี่ยมันจะแบบมีแบบขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบผลิต
น่าสน
ใช่น่าสน
น่าสนนะฮะน่า
เอาแล้วไง
น่าสน
สนนะ
ไม่น่าให้ตอบก่อนเลยเอาแล้วไง
น่าสนไหม เอ้า
โดนเลย
<laughs> มีนไปไหนไปไหน
มีนเหรอไป
ไปไหนในไทยหนึ่งไทยอันนี้เราไปต่างประเทศละในไทยสักที่หนึ่ง
ในไทย ในไทยเหรอ
เรามีคำตอบให้คุณเลือกนะครับก็คือเชียงใหม่เชียงใหม่แล้วก็เชียงใหม่นะฮะ น่าจะตอบง่ายสุด
เขาตอบไปแล้ว
เชียงใหม่เนาะ
ไปน่านแล้วกันไปน่านแล้วกันไปบ้านผมเดี๋ยวผมเลี้ยงเอง
เฮ้ย
บุ๊กนะฮะน่านนะครับน่านนะฮะ
ไปน่านเนี่ยไปน่าน
อย่างน้อยไม่เสียค่าสถานที่แล้วนะครับน่านนะฮะ
เออ
<laughs> อ่ะนะครับ เนี่ยเราพูดถึงนะถ้ามีโอกาสก็คือได้ไปเที่ยวแล้ว如果有机会呢就是他去他老家去น่าน也可以哦去น่าน也可以อ่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้ย้อนกลับมาหัวหินบ้างดีกว่าปกติมาเที่ยวหัวหินบ่อยไหมฮะ
เคย
ก็ อ่ะเคยอีกเคยอีก
เคยตุ้ยตุ้ยตุ้ย
อ่ะตุ้ยตุ้ย
ตุ้ยตุ้ย
ตุ้ยเพียวเลี่ยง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 
ใช่นะฮะ
อ่ะ
ชื่อนะฮะ สองคนปกติมาเที่ยวหัวหินบ่อยไหมฮะ
ก็ มาก็ประมาณ สามสี่รอบอะครับ
3-4 รอบแล้วนะฮะ
ใช่ประมาณสามสี่รอบ
ครับมีนะฮะ
คอมีนเคยมาสองรอบครับแต่ปกติไม่ค่อยเที่ยวทะเล
อ๋อ
ใช่
ทำไมฮะ
เพราะขี้เกียจ
อ๋อขอบคุณสำหรับคำตอบนะฮะ
<laughs> ล้อเล่นเพราะปกติแบบมีนเป็นนักกีฬาอยู่แล้วไงไม่ค่อยได้ไปทริปไหนอะไรเงี้ยใช่
อ๋อ แล้วถ้าจริงๆแล้วหัวหินแต่ละคนในใจแต่ละคนก็คือจะมีความหมายที่แตกต่างกันถ้าพูดถึงหัวหินนะฮะผมก็จะพูดถึงนึกถึง ขนมหม้อแกงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยนึกถึงของกินตลอดนะครับถ้าคุณพี่ท่านนี้ครับถ้าพูดถึงหัวหินนึกถึงอะไรฮะ พี่แหละฮะเบอร์2ครับนึกถึงหัวหินนึกถึงหัวหินนึกถึงอะไร
อ่า
หอย หอยอ๋อทะเลติดทะเลอ่ะมีนะฮะนึกถึงหัวหินคุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอิสกินครับ
เอาละปิงตายแล้วปิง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 
เอาละได้ตอบก่อนแล้วทีเนี้ย
อ่าฮะ
ปิงคุณนึกถึงอะไรนึกถึงหัวหิน
อืม
นึกถึงอะไร
อืม
นึกถึงอะไรนึกถึงอะไร
หาคนช่วยเหรอหาคนช่วยเหรอ
หาผู้ช่วย
อ่าถ้าเอาจริงๆก็คือเคยไปเนี่ยเขาตะเกียบอ่ะ
เขาตะเกียบ
ใช่เขาตะเกียบ
อ่าเขาตะเกียบ
ใช่
ก็นึกถึงเขาตะเกียบนะ
ใช่เพราะว่าจำได้อย่างเดียว
พรุ่ งนี้ปีนไหม
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ต้องปีนแล้วนะ
ก็จริง
ปีนเขาตะเกียบเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ น่าจะ
เอาไม่อยู่ปรานบุรีใช่ไหม อยู่ปรานบุรีนะฮะ
ฮะ
วิชาภูมิศาสตร์เราก็ไม่ผ่านกันนะฮะทุกคนนะฮะก็นึกถึงตีว่านึกถึงทะเลและกันบรรยากาศแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ อันนี้ถึงทะเลใช่ทะเล
นะครับ อ่ะ
แล้วก็นึกถึง It's Skin ด้วยฮะ
แล้วก็อย่างที่บอกไป อะไรนะ
นึกถึง It's Skin ด้วยเหมือนกัน
เรื่องถึง It's Skin ด้วยนะคุณนึกถึง It's Skin อยู่ตลอดเวลาไหนๆคุณพูดอย่างนี้แล้วเมื่อสักครู่นะคุณปตี้ได้พูดว่า ไม่อยาก spoil เอง
อ่า
อยากให้ทั้งสองคนเป็นคน spoil แทนเกี่ยวกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
อ่า
ช่วย spoil ได้ไหมฮะว่าจะเกิดกิจกรรมอะไรบ้าง ที่บอกได้ กับทาง It's Skin ฮะ ได้ไหม ได้ไหมเช่นเป็นประโยคบอกเล่าก็เป็นประโยคคำสั้นง่ายๆแต่เป็นตัวย่อก็ได้เช่นอจมฟมตอะไรเงี้ยฟมต
โอ้โห
ทยยทยยอะไรเงี้ยฮะ
แปลว่าอะไรอ่ะ
จริงฮะ คุณรู้เหรอ
อ๋อ
จริงเหรอ
ฟมตเหรอ
อ๋ออจมฟมตทยยทยยนะฮะ
อ๋อ
ทยยคืออะไรอ่ะ
ผมไม่ เขารู้หมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
คุณแปลเล่นคำไปอจมอจมแปลว่าอะไรอจมอจม
<laughs> อาจมา อาจุมา
อาจูเมอร์
อาจุมา
ฟมตฟมต อ่ะคุณต้องฉีกแล้วฟมตฟมตคืออะไร
ไม่ใช่
ฟมต
ปตฟันไม่ตาย อ่าอุ้ยสดมาก
อาจจะมา ทยยทยย
มาได้ไง
เอ้ยเก่งมากเก่งมาก
อ่ะคุณพี่ทยยคืออะไรฮะไม่คุยแล้วฮะทยยอ่ะทยยทยย
ทอยย
ทยย
ทอทอยย
ทยยคืออะไรทยย
อะไรนะทาทายัง
ฮะ ทยยัง
ไม่ได้ ทอยอย
ทอยยทอย
ทอยยอ
ทยย
ย
อ่ะทยยอาจจะเป็นว่าแปลว่าทยยังก็ได้หรืออาจจะเป็นที่ยิ่งใหญ่ก็ได้
ทายายัง ที่ยิ่งใหญ่
อ่
นะฮะ
อ่
า
หรือเปล่านะอันนี้ผมว่า
า
เออ
ฮะ พูดได้เลยใช่ไหมฮะจริงเหรอจริงเหรอจริงปะสิ่งที่พี่พูดจริงปะ
<laughs>
ขออจมฟมตทยยจริงไหมฮะ
อจมคืออะไร
อาจจะมีอาจจะมี
อ๋ออาจจะมี
อาจจะมี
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 ฟมต
ปมต
แฟนมีตติ้ง
ทยย
ทยย
ครับท้อ
ที่ยิ่งใหญ่
จริงไหม
จริงไหม
จริงจริงไหม
จริงไหม จริงไหม
มจ
มจ
ทำไมคุณบอกมจนะฮะ
มจอ๋อมีจริง
อ๋ อมจนะครับก็ spoil ได้เท่านี้นะฮะนะครับ
มจ
spoil ได้เท่านี้อ่ะเรามาพูดคุยกันหอมปากหอมคอแล้วอย่างที่บอกไปวันนี้เรามีความ exclusive นะครับเมื่อสักครู่นะครับให้ทุกท่านได้เขียน Post-it แล้วใช่ไหมทุกคนเขียนแล้วใช่ไหมฮะมีใครยังไม่เขียน Post-it ไหมฮะ ไม่มีเนาะ便利贴大家都写好了对不对นะครับงั้นเดี๋ยวเราจะให้ทั้งสองคนนะครับเลือกคำถามนะครับจาก Post-it นะครับคนละ2คำถามแล้วก็รวมกัน1คำถามนะครับเราจะมาถามแบบสดๆนะครับถามตอบ เลือกได้เลย คนละ2ถ้าเลือกเป็นภาษาจีนเดี๋ยวพี่แปลให้
โอเค
นะครับเท่าที่ทำได้
ผมอยากท้าทาย
<laughs> มาเด็ จริงเหรอ อ่ะมา อันไหนดีคุณมีพายกระซิบเหรอฮะ อ่ะอันไหนฮะอันไหนมา ภาษาจีนมาพี่อ่านได้ ได้หนึ่ง สอง อ่ะโอเค อ่ะคุณอ่าน อ่านออกคำไหนบ้างอ่ะ
什么时候
นี่
书
จ่าชื่อ
什么
ใช่ไหม
什么时候书ถูกปะ对对对对นะ
ตุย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 
什么时候书
จ่าจื้อ
杂志
จ่าจื้อหัว
杂志
หัว或者写真ใช่ไหม
เฉินเฉินนะเจินเออเจิน
เสียเจิ้นนะฮะ
แปลว่าอะไร
แปลว่าคำว่าเอาละสินะฮะเมื่อไหร่นะครับจะมีถ่าย
อ่า
magazine
อ๋อ อ่า
不知道
เออ不知道เลยอ่ะ
还不知道ใช่ไหม还不知道ใช่ไหมฮะ
不知道
อ่ะ คำถามที่สองพี่ว่าพี่อ่านให้ดีกว่านะฮะ ได้ไหม
เอ้ยผมว่าผมได้อ่ะ
ได้เอาตัว
พี่อ่านก่อนเดี๋ยวผม
เอาไปที่มินก่อน
คำถามนะครับต่างฝ่ายต่างเป็น safe zone ของกันและกันในเรื่องใดคะ ในเรื่องใด
คำถามนี้จากใครครับยกมือครับ นี่บุตรตนนะฮะนี่คุณพี่ท่านนู้นนะท่านพี่ท่านนู้นนะครับ
เรื่องความ
มินมองได้เลยนะครับ
ครับผมก็
คุณพี่ท่านนู้นถามนะครับ
ครับสำหรับมีนนะครับมีนรู้สึกว่า เวลามีนอยู่กับปิงเนี่ยมีนรู้สึกสบายใจแบบว่าสามารถเล่าให้ฟังได้ทุกเรื่องแล้วน้องเขาก็จะเล่าให้มีนฟังได้ทุกเรื่องเหมือนกันเหมือนเป็นความสบายใจให้กันและกันแล้วก็เวลาแบบมีปัญหาหรือว่าก่อนขึ้นโชว์หรืออะไรอ่ะที่แบบเราไม่มั่นใจในตัวเองวันไหนที่เราประมาทเนี่ยเราก็จะให้กำลังใจกันครับผม
ครับนะโอเคครับ อ่านออกยังฮะ
อันที่สามผมอ่านออกแต่อันที่สองเหมือน โยโย่อะไร
เดี๋ยวพี่อ่านให้มาเดี๋ยวพี่อ่านให้นะครับเฮืออึบนะฮะ โอเคครับคำถามที่สองเขียนว่านะครับลู่ซิน的歌什么时候播有没有打歌舞台นะครับก็คือเพลงที่อัดนะครับช่วงนี้อัดเพลงอยู่ใช่ไหมฮะ
อุ้ยไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ เฮ้ย
อ้าวพี่ก้องบอกเหรอ
มีมี
อ๋อ
เมื่อไหร่จะออกเมื่อไหร่จะเป็นซิงเกิล
เออ
ไม่รู้เลย
不知道
不知道นะฮะ
ผู้จือใต้
นะครับแล้วก็
ครับ
เอ้ยไม่ผมอ่านออกอันที่สามผมอ่านออกว่าผมขอดูอีกที
อ่ะ
ผมอยากอ่าน อันที่สามคือ什么时候来中国ในตีจงในตี
ในตี
เนติ
แปลว่า อยากไปไหนคุณอยากไปไหน
อ่า
不知道
no no รู้รู้对
ตุ้ยตุ้ยก่อนแล้วคุณตุ้ย
知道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 อ่า
นาลีนาลี
อ่าช่างไห่อ่ะช่างไห่อ่า
อาชื่อซังไห่ใช่ไหม
ช่างไห่
เก่งเหมือนกันนะเนี่ยนะฮะอ่ะ
ฉงชิ่งอ่ะ
อ่า
แบบสไปซี่นะฉงชิ่ง
ไปส่งชื่อนะไปกินหัวกัวนะครับไปกินหัวกัว
spicy อ่าหม่าล่าหม่าล่า
หมาล่าใช่ไหมฮะมี
มาล่า
ชอบกินหมาล่าเหรอ
ชอบครับ
อ๋อถ้าชอบกินหมาล่าจะทายชวนชิมหมาล่านะเฉิงตูเฉิงตู
เฉิงตู
you from เฉิงตูเหรอ you from เฉิงตูฮะ
อ่า
you have หมาล่าไหม you have หมาล่า you pick you หมาล่ามาไหม อยู่ใต้มา อยู่ใต้จริงเหรอ
นะ
เอ้ยเขามา
เอามาด้วยเหรอ อ๋อนี่
อ๋อ
from เซี่ยเหมินนะครับนี่บ้านเขาอยู่ข้าง
ใช่
อ๋อเสื้อหมือ
โรงเรียนพี่ที่จีน
จริงเหรอ
จริง <laughs> เมื่อกี้คุยกันโอเคอ่ะมาถึงคำถามต่อไปครับ
ครับคำถามต่อไปนะครับก็คนเดิมนะฮะอยากขอบคุณกันและกันยังไงบ้างคะ
อ๋อแค่นี้
ใช่
โอเค
อ่ะ
พูดก่อนบ้าง
ใครก่อนอ่าโอเค ก็ ตั้งแต่แบบทำงานกับพี่มีนมาใช่ไหมก็ ปีหนึ่งแล้วเลย
ก็เออ
ปีได้
น่าจะ
เอ้ยปีแล้วปีแล้วเพราะตั้งแต่ถ่าย
อ่า
ก็ปีหนึ่งแล้ว ก็รู้สึกว่า ตั้งแต่แบบก่อนเจอกับตอนเจออะไรอย่างเงี้ยมันไม่เหมือนกันเลยเพราะว่าตอนแรกที่ปิงเคยบอกปิงก็แบบกลัวๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ใช่เป็นกลัวๆแต่ว่าแบบพอมารู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็ แกเป็นคนน่ารักมากครับแล้วก็ แกแบบไม่มีพิษไม่มีภัยจริงๆแบบเออหมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบ ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบแกแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เออแล้วก็แบบ อยากขอบคุณแกที่แบบเหมือนแกก็ช่วยอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ อยากให้แบบรักเราทั้งสองคน มากๆนะครับแล้วก็ รักแฟนคลับทุกคนมากๆเหมือนกันครับครับผม
ครับ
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 ครับผม
ก็สำหรับมีนนะครับมีนก็อยากขอบคุณปิงที่เข้ามาเหมือนเข้ามาพลิกชีวิตมีน ในช่วงนั้นเลยคือ อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าแบบมีนน่ะเจออะไรมาหลายอย่างแล้ว แล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆจนมาเจอปิงได้เล่นซีรีส์ด้วยกันแล้วก็ได้มีกระแสแล้วก็ได้มาเจอทุกคน ผมนี่แบบโคตรอยากขอบคุณแบบไม่รู้เลยว่าแบบมันคือเรื่องอะไรกัน ที่ เราสองคนมีถึงทุกวันนี้ผมอยากขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็ผมรักทุกคนแบบผมให้เกียรติทุกคนผมเคารพทุกคนมาก ทั้งแบบยังไงอะ คือทุกคนก็รู้แหละว่าแบบมีเนี่ยมีเรื่องเยอะมากที่ผ่านมาหรืออะไรเงี้ยแต่ผมอะไม่เคย สนใจเลยกับคำแบบที่ลบพวกนั้นเพราะผมอะมีกำลังใจจากทุกคนแล้วผมไม่สนใจอะไรเลยเพราะผมมีทุกคนแล้วก็มีปิงครับผม
ปรบมือครับ สุดยอดผมเชื่อว่าสองคนก็คือเก่งมากจริงๆครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปครับก็ มีทุกคนเนาะทุกคนคอย support นะครับแล้วก็ทำให้ทั้งสองคนผ่านทุกเรื่องราวมาได้อ่ะงั้น ขอสองคนเลือกหนึ่งคำถามแล้วกัน อีกสักคำถามหนึ่ง
อ้าวผมมีอีกอันหนึ่ง
มาแล้วสองใบ
เออเลือกมาแล้วสองใบใช่ไหม
ใช่ผม
ใช่ใช่ใช่
อ่ะโอเคครับได้เลยฮะ
อันนี้ทู MeenPing นะครับในฐานะแฟนคลับ MeenPing ทำหน้าที่ศิลปินดีมากๆแล้วนะพี่มีความสุขทุกครั้งที่ได้เจอเลยมีอะไรที่อยากทำทำให้เต็มที่เลยนะคอยด้านหลัง ขอให้ยิ้มได้ทุกวันเลยนะดีใจที่ได้ ดีใจนะที่ได้พวกเราไม่ดีใจนะที่ได้เจอพวกเราทั้งสองคนอันนี้ผมเติมให้ รักรักรักครับรักรักนะ
คร
รัก
ครัับ
บท่านไหนครับ
ใครเขียนอ๋อขอบคุณคร
ยกมือนิดนึงครับนี
ั
่
บ
ครับผมครับมินครับ
ครับผมก็ถึงพี่มีนกับปิงปิงนะครับผม อามามีป่าปีที่ไม่ได้มาฝากมีกิ๊ก ให้บอกว่าคิดถึงลูกๆมากๆเลยนะครับรักนะครับมีกิ๊ก ก็คิดถึงเหมือนกันครับจริงๆแบบโหคิดถึงทุกคนมากเวลาที่แบบเรามาเจอทุกคนเนี่ยเรารู้สึกว่า เรามี energy มากขึ้นเนาะเวลาในการทำงานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยแบบทุกคน ถึงทุกคนแบบมารอตั้งแต่เช้ามาเยอะอะไรเงี้ยเวลาทุกคนที่เจอเราทุกคนก็มอบ energy ให้เรา
ใช่ใช่
เขามารอเราแบบนานมากมาตั้งแต่เช้าบางงานอะไรเงี้ยพอเราเห็นทุกคนแบบ เออโหแบบเขาแบบมาเพื่อเราจริงๆอะไรเงี้ยแบบอยากขอบคุณมากๆเลยแบบที่มาเจอเราในแต่ละงาน ไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาวหรือว่าจะอะไรเงี้ยก็มาเจอ เราแบบให้ได้อะไรเงี้ยก็อยากขอบคุณทุกคนครับ
อืม อืม
คิดถึงมาก
ครับผม แบบเวลากรี๊ดอะไรอย่างเงี้ยโห
ๆอืมสะดุ้งอ่ะ
ยอม ยอม แต่เวลาแบบไปงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบคนแบบมาให้กำลังใจเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มันดีใจมากนะแบบ
รู้สึกดีใจนะ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เหมือน กลางๆช่วงที่แบบทำงานกลางๆอะไรเงี้ยเวลาจะขึ้นเวทีอ่ะเหมือนแบบพอเริ่มปรับตัวได้มันก็ตื่นเต้นนะแต่มันจะน้อยลงแต่แบบครั้งไหนแบบกรี๊ดดังๆเนี่ยโหตื่นเต้นอะขาสั่นเลยอะ
ใช่
จริงขาสั่นที่ซีคอนล่าสุดอะขาสั่นเลยอะแต่น่าจะดูไม่ออก แต่น่าจะดูไม่ออก
เออแต่ปิงมาบอกอยู่แบบ
เออวันที่ซีคอนอะตื่นเต้นจริง
วันนี้เป็นไรไม่รู้ว่าแบบพี่วันนี้มีเออวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยแบบว่าปิงตื่นเต้นมากแบบทำไงดีหรืออะไรเงี้ย
เหมือนมันใกล้ที่เรียนด้วยไง เออ ใช่ ใช่
โอเคครับผมนะ
ครับ
ครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองคนด้วยครับนะฮะอ่ะจบแล้วเนาะนะครับกับช่วงถามคำถามแล้วกันนะครับก็ถามกันเป็นหอมปากหอมคอ
นะ ครับ